โอ้ทานคือแตก
สวัสดีค่ะ พบกับชายคือเก้าด้วยจ้าในช่องฉายต้าร์ ชาแนลนะคะมื้อนี้น้องสาวแฟนก็มาหาเนาะค่ะอามาหาเพิ่นซื้อเนื้อย่างมาฝากจ้ะซื้อมาแต่นแต่ใส่ก่อน
ธนพลบ้านนา
ธนพลบ้านนาตะวันชุดละสองร้อยห้าสิบเนาะถูกกว่าอยู่นี่ก็ได้ได้มักหลายเลยค่ะ
นครนายก ได้หลายหลาย แซ่บพร้อม
ได้หลายคักเด้อพี่น้องเอ้ย
อยู่นี่ชุดละสามร้อย
คุณอันเพิ่นก็มีอันอันนี้ให้น้ำเด้เพิ่นก็มีอันข้าวโพดจ้ะข้าวโพดให้มีผักให้คืออยู่อยู่พี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นนั่นแถมเป๊ปซี่ให้พร้อมจ้ะบ่แม่นว่ารีวิวให้ได้นี่อันนี้อันเพิ่นแถมมาก็เล่น
ผักกระสด
ให้เบิ่งซื่อๆจ้ะแต่มื้อนี้บ่กินข้าวแลงดอกเด้อมากินอันเนื้อย่างนี่ล่ะจ้ะนี่แล้วก็มีแตงโมหมอแตงโม แตงโมน้ำผึ้งนะคะ สีเหลืองอลามเลยน่ากินไหมจ๊ะอันนั้นล้ออันตอนนี้ก็ล้อสร้างดังไฟอยู่ค่ะ ดังไฟอยู่มักโดนล่ะค่ะ
ๆเนี่ยมันแก้วมันแก้วโฆษณามันแก้ว
ดังไฟค่ะ ดังไฟอยู่มักโดนเลยจ้ะสิสิได้กินบ่ได้กินดอกพี่น้องเบิ่งพุ่นก็มีมันแจวนี่มีมันแจวน้ำซื้อมาแต่เขาซื้อมาแต่ใส่หือ
มันแก้วบลบือ บลบือ
บรบรบืนบ่
สารคาม
สารคามบรบือ
แซ่บ ของขึ้นซื้อ
ตอนกลับบ้านของของขึ้นชื่อของของจังหวัดสารคามอำเภอบรบือก็คือมันแจวเนี่ยจ้ะแซ่บเด้อพี่น้องเคยกินบ่คิดเห็นสมัยเป็นเด็กน้อยเลยนี่อืมน่ะแซ่บครับสมัยเป็นเด็กน้อยนี่เพิ่นขายหน่วยหนึ่งบาทหนึ่งแต่ละตัวเจ้าของเนี่ยสมัยเรียนนี่ไม่ได้กินเด้พี่น้องมันมีเงินไปโรงเรียนเด้ไม่ได้กินเด้เอาเอามามามาเนี่ยมาพี่น้องมากินน้ำกันเด้อนี่แหละเอา
เอานี้ไป
แซ่บ
มึงมึงมึงใหญ่เบิ้งเด้อ
แถมมาทุกอย่าง
ให้เบิ้งอืมอืม
เกียบ
อืมมันแก้วอืมน้ำจิ้มเพิ่นก็เข้มข้นเลยจ้ะของบ้านนาเนาะ
ธนพลบ้านนา
ถ้าพ้นบ้านนาไฟขึ้นเหรอ
ไปนะเพื่อนไปตุก
การที่เริ่มกระบวนการอ่าเราจัดการละแซ่บของเพิ่นอีหลีอืมหมึกก็มีอืมหมึกกุ้งหมอกก็ดำดำหรอกมันขัดบ่ออกกินได้แค่แล้วมันขัดบ่ออก
แซ่ไว้ของแข็งปะ
เอามันใส่เอามันใจอ่ะ
เกียบ
เอามันใจอ่ะไม่มันนะอืมมาเด้อพี่น้อง
พี่น้องแล้วจะใครเป็นพี่น้องเพิ่น
มากินน้ำกันเด้อ
สดๆเลยมีแต่ของสด
เออสดๆเด้อ สองร้อยห้าสิบ
โค้กเอานมโคกออกมา อยู่ในตู้เย็นตรงนี้
เขาแถมมาแล้วเป๊ปซี่
แฮปปี้กันแถม
ร้านเนื้อย่างแถมให้แถมชุดละสองร้อยห้าสิบถือบ่พี่น้องถือกิหลี เรา น้ำจิ้มพระเจ้าเนี่ยเข้มข้นมันเป็นว่าโฆษณาให้รีวิวให้เดี๋ยวนี้น้ำจิ้มพระเจ้าเนี่ยเข้มข้นอีหลีเลยน้ำจิ้มพระเจ้าเนี่ยแซ่บ
แซ่บพอ
ไม่ทานซูซี่นี่หายาก ไม่ค่อยมีแบบนี้ ราคาก็บ่แพงแถมเป๊ปซี่ให้พร้อม เราเนื้อปลาหมึกกุ้งนี่เน้นๆเลย ได้หลายคัก มาเด้อมาเด้อ มากินน้ำกันแล้วจ้ะ
ไปสุราษฎร์วะ
ไปเบิดละ
เกาะสมุย
ไฟแห้งเกินไปป่ะฮะ
กุ้ง
มากินน้ำกันแล้วจ้ะ เอาทำนี่เลย ทำนี่ละทำนี่ละจ้ะว่าหลายใหญ่ห้างเนาะ คนที่คนที่สร้างนะคนที่เบื่อเอาทำนี่ละบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้ะไปก่อนเด้อจ้ะ ขอเวลาไปกินก่อนเด้อบ๊ายบายจ้ะ